อะไรแบบนี้แล้วอะมันคิดเรื่องแต่แบบว่าอยากทำงานอยากเก็บเงินอยากสร้างชีวิต อยากสร้างฐานะ อยากสร้างชีวิตให้มันดี จะได้ดูแลตัวเองได้ เวลาที่เราอายุมากขึ้น สนุกกับการหาเงินละ วัยนี้นะสนุกกับการหาเงินละ สนุกกับการได้หาเงิน สนุกกับการได้สร้างฐานะ ครอบครัวละ เป็นแบบนี้ไปละ เลยวัยไปแล้ว ใครที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เป็นอะไรก็สนุกซะให้เต็มที่นะคะ สนุกซะให้เต็มที่เพราะได้ถึงวันวัยหนึ่งที่เราอายุมากขึ้น ความสนุกมันจะแบบ ลดลง มันจะแบบลดลง มันจะแบบลดลงแล้ว มันจะมีแต่เรื่องภาระหน้าที่การงานแล้ว <laughs> สั่งแล้วค่ะผิวหน้าดีมากใช้สกินแคร์อะไรใช้ฟิลเตอร์ใน TikTok ค่ะ ใช้ฟิลเตอร์ TikTok หน้าก็เลยดีมาก ดูที่ฟิลเตอร์ฉ่ำมาก ใช้ฟิลเตอร์ TikTok นี่ไง <laughs> ฟิลเตอร์ TikTok เอาอยู่ค่ะ ฟิลเตอร์ TikTok เอาอยู่ทุกสภาพผิวหน้า ไม่ต้องเสียเงินไปโบท็อกเพราะว่า TikTok เอาอยู่ เนี่ยผมหงอกแล้วเห็นไหมนะ ทุกคนเห็นผมหงอกไหมเส้นหนึ่ง ทุกคนเห็นผมหงอกไหม กดตะกร้านะคะ กดตะกร้าได้เลยขอบคุณค่ะ 1,000 ท่าน กดตะกร้าได้เลยจ้า อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้าเลยโอมิเซะถูกต้องค่ะโอมิเซะโอมิเซะเลยกดตะกร้าเลยโอมิเซะถูกต้องจ้ะ โอมิเซะ โอมิเซะเลย กดตะกร้าได้เลยจ้าโอมิเซะถูกต้องเลยจ้า115คนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบคุณค่ะ115คนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบพระคุณนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะ116คนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ ขอบพระคุณค่ะอยากให้แต่งหญิงมาไลฟ์มากกว่าเอาตังมาค่ะ ไม่กดตะกร้ายังเนี่ยกดตะกร้าก่อนยัง <laughs> จัดแจงอีกแล้วมาแบบแนวแบบชอบจัดแจงอีกแล้วทำไมคะแต่งอย่างนี้แล้วทำให้รสชาติปลามันเสียเหรอหรือว่ายังไง กดตะกร้าหรือยังกดตะกร้าก่อน กดตะกร้าก่อน ปลาอินทรีอร่อยมากได้มา4ชิ้นใหญ่ๆเลยขอบคุณค่ะ กดสแกนโอนตังลังเลอยู่แต่ก็โอนกดไปเลยโอมิเซะถูกต้องค่ะมันเป็นบัญชี TikTok นะคะโอมิเซะถูกต้องเลยกดตะกร้าได้เลยค่ะโอมิเซะถูกต้องค่ะกดตะกร้าได้เลย อินทรีแดดเดียวค่ะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีใจดีกดตะกร้านะคะ ได้ไปไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟสามารถทานได้เลยค่ะ 1,100 ท่านสวัสดีค่ะสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะทุกคนจ๋า กดตะกร้าให้หนูหน่อยขอบพระคุณค่ะ น่าทานมากแม่กดตะกร้าแป๊บ กดเลยค่ะ ใจดีกดเลยค่ะ124บ้านแล้วฮะ117คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ117บ้านแล้วเห็นปะล่ะ117บ้านแล้วเนี่ย ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บขอสัก200บ้านพออะถึง4 โมงเดี๋ยวลงไลฟ์นะคะ4 โมงเดี๋ยวลงไลฟ์ค่ะใครอยากอุดหนุนปลาแพรรี่อุดหนุนได้เลย ขึ้นฮอต366แล้วใครอยากอุดหนุนปลาแพรรี่อุดหนุนได้เลยค่ะ ป้ายอินทรีแดดเดียว ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีใจดีกดตะกร้าเลย ใจดีกดตะกร้าเลย กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่ง ใจดีกดตะกร้านะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณที่รีวิวค่ะ ไปใจดีกดเลยนะคะ 1,100 ท่าน 1,100 ท่านกดตะกร้าได้เลย หลังคาเรือนลูลัว ของเราเอามาเข้าหม้ออบแป๊บเดียวอร่อยเวอร์นี่พี่คนนี้ก็บอกของเราเอามาเข้าหม้ออบแป๊บเดียวอร่อยเวอร์128ละ อ่ะโชว์ปลาก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้มีสินค้าโชว์เดี๋ยวจะบอกว่าไม่โชว์สินค้าอีก สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะใจดีกดตะกร้าได้เลยนะคะ 1,000 ท่านใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมป้อนนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลย 998 ท่าน ไป อาจารย์เบียร์เตรียมคุยกับโรงงานจะไปไลฟ์ไปเถอะได้เยอะเพราะว่าของอาจารย์เบียร์เขาเป็นโรงงานไง ของอาจารย์เบียร์เขาทำกับโรงงาน เขามีออเดอร์ส่ง เขามีออเดอร์ส่งถ้าตะกร้าขึ้นไปแบบเป็นหมื่นหมื่นออเดอร์เนี่ยเขาทำได้เขาเป็นโรงงานใหญ่ เขาทำได้เชียร์ให้อาจารย์ไปเลยอาจารย์จะได้แบบว่ามีเงินมาแบบ ทำนู่นทำนี่อีกที่แกอยากทำเอาไว้แบบมารับรองคนปฏิบัติธรรมทำนั่นทำนี่ ดีค่ะสนับสนุน เท่าไรกดตะกร้าดูเลยค่ะกดตะกร้าดูเลยนะคะ กดตะกร้าดูได้เลยค่ะมี2ไซส์นะคะ200กรัมกับ400กรัมมีแบบ200กรัมกับ400กรัมค่ะกดตะกร้าได้เลย มีแบบ2แพ็คนะคะได้แพ็ค2ชิ้นกับ4ชิ้นค่ะ กดตะกร้าได้เลยจ้าขึ้นฮอต373แล้วขึ้นฮอต373แล้ว 1,100 ท่านใครอยากเอาปลาอินทรีไปทานกดตะกร้าได้เลยตอนนี้เลย อยากเอาปลาอินทรีไปทานกดตะกร้าตอนนี้ได้เลยค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมป้อน ชีเสิร์ฟชีป้อน กดตะกร้าไปเลยกดตะกร้าไปเลย ใจดีกดตะกร้าค่ะอินทรีแดดเดียวนะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีค่ะ ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันที ใจดีกดตะกร้านะคะ ใจดีกดตะกร้าเลย ใจดีกดตะกร้าเลยกดตะกร้าได้เลยจ้ะ นี่ปักหมุดให้นะคะนี่ขึ้นฮอต374แล้ว ขึ้นฮอต374แล้วนะคะขอบคุณค่ะ อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันที ขอบคุณที่กดติดตามช่องนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่กดติดตามช่องนะคะ122ออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะ เอามาฝากอาจารย์ที่มหาลัยครับ มหาลัยไหนคะอยู่มหาลัยไหนเอ่ย อยู่มหาลัยไหนคะ น้องอยู่มหาลัยไหน123บ้านแล้วขอบคุณค่ะ อ๋อมหาลัยสยามอาจารย์ว่าไงบ้างคะ อาจารย์ว่าอร่อยไหม <laughs> ติดสินบนอาจารย์เหรอ ติดสินบนอาจารย์หรือเปล่าอย่าติดสินบนอาจารย์นะ เก็บได้กี่วันอยู่ในตู้เย็นเก็บได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยค่ะอยู่ในช่องฟิตเก็บได้เป็นเดือนนะจ๊ะ อยู่ในช่องฟิตเก็บได้เป็นเดือนปลาไม่เน่าไม่เสียนะคะอยู่ได้นานมาก เน่าจะเสียนะคะอยู่ได้นานมากแพรรี่หน้าสดหน้าเด็กมากมันเป็นฟิลเตอร์ มันเป็นฟิลเตอร์นี่เดี๋ยวฟิลเตอร์ออกให้ดู อย่าออกเลยกูว่า <laughs> มันเป็นฟิลเตอร์ เฮ้ย 2 แพ็คค่ะ รอหมดแล้วซื้อใหม่กำลังดีขอบคุณค่ะ อย่าไปเชื่ออะไรในโซเชียลให้มันมากนักพวกหล่อนโดนหลอกกัน กดตะกร้าเลยปลาอินทรีแดดเดียว ทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันที ไปทอดให้เสร็จสำเร็จรูป พร้อมทานค่ะเดี๋ยวอีฟอร์ดมันเอารูปลงอีกแล้ว กดตะกร้านะคะ อ๋อให้คอนแทคอาจารย์ไปแล้ว อินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีกดตะกร้า สั่งแล้ว2 ถุงขอบคุณค่ะ กด2 ถุงแล้วขอบคุณนะคะไม่ใช่ปลาเค็มนะคะเป็นปลาแดดเดียวค่ะเป็นปลาแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีใจ